สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรมือใหม่กับเช้าวันนี้ วันที่อากาศ ท้องฟ้า ท้องฟ้าปิดนะครับมืดครึ้มนะครับ ก็ที่อำเภอเมืองขอนแก่นเนี่ยก็ มีฝนตกนะครับฝนตกมา สองสามวันเมื่อวานนี้ก็ตกนะครับ แต่ก็แต่ก็ไม่ไม่ไม่หนักอะไรนะครับแต่ก็มีลมนะครับก็ เป็นลักษณะอากาศที่ว่าเป็น พายุ ฤดูร้อนนะครับช่วงนี้ ช่วงนี้ก็จะมาดูทุเรียนกันนะครับวันนี้นะครับเช้านี้ ผมก็จะมาตัดหญ้านะครับตัดหญ้า ตัดหญ้าที่ที่โคนต้นนะครับ ก็เนื่องจากว่าฝนตกมาเนี่ยก็ ดินมันจะชื้นนะครับดินจะชื้นนะครับ ชื้นไปก็จะมาตัดหญ้าออก แล้วก็ ก็จะให้เขา มีแสงนะครับ ถ้าถ้าแสงอ่ะถ้าตะวันขึ้นมาเนี่ยก็จะให้แสงส่อง ส่องถึงพื้นนะครับ แต่ก็แต่การตัดเนี่ยก็จะตัดไม่ไม่เตียนนะครับไม่ถึงกับเตียนนะครับ ก็เผื่อเผื่อเดือนมีนาคม มีนาคมที่จะหมดไปแล้วก็เมษายน ที่จะเข้ามาเนี่ยมันจะร้อน ก็ เป็นการคาดเดานะครับเพื่อนๆคาดเดาไว้นะครับ เพราะว่าหญ้าเนี่ยให้หญ้ารักษาความชุ่มให้แดดส่งถึงนะครับ ถึงบริเวณดิน ให้ให้รากทุเรียนเขาสัมผัสกับแสงนะครับแสงบ้างนะครับ ซึ่งผมไว้หญ้ามา <laughs> ยาวเลยนะครับยาวทุกต้นเลยอย่างนี้นะครับเนี่ย เนี่ยนะครับว่าจะตัดหลายวันแล้วนะครับแต่วันนี้ก็ฝนตกมาก็ กลัวกลัวว่ามันจะชื้นเกินไปนะครับดินมันจะชื้นสะสมเกินไป แต่ไตรโคเดอร์มาเนี่ยก็ยังก็ยังพ่นให้อยู่ตลอดก็พ่นใส่โคนต้นเลยนะครับ วันนี้ ดูทุเรียนต้นนี้ก็ ที่มา ทำทุเรียนต้นนี้ก็เพราะว่า มันจะมีกิ่งเนี่ยนะครับเพื่อน เห็นไหมครับถึงดินแล้ว นะครับ วันนี้ก็จะตัดออกนะครับตัดกิ่งนี้แหละเพราะว่าดูแล้วนะครับว่าเขาจะยาวเขาจะลงดินนะครับ ตัดตัดเลยนะครับเพื่อน ตัดเลยเดี๋ยวผมตัดหญ้าก่อนนะครับตัดหญ้าก่อนเดี๋ยวค่อยมาตัดกิ่งนะครับตัดกิ่งออกนะครับเพื่อนนี่นะ วันนี้ก็ได้รับน้ำฝนก็ได้รับไนโตรเจนในอากาศที่ผ่านฝนมาเนี่ย ที่ฝนพาลงมาเนี่ยมันก็ดูสดใสดีนะครับ <laughs> ตัดหญ้าก่อนนะครับตัดหญ้าก่อนค่อยมาตัดกิ่งครับ อ่านี่นะครับเพื่อนๆ ตัดแล้วนะครับ ตัดหญ้าเรียบร้อย นี่นะครับก็ไม่ตัดเยอะตัดสูงนะครับ นี่นะครับ ก็ยังคงเป็นการที่ว่าเผื่ออยู่ ก็เดือนหน้าก็จะเป็นเมษายนเนี่ยเดือนเมษายนเนี่ยมันก็ วันนี้ก็มีนาคมเนี่ยก็ยังยังไม่หมดเลย ก็ยังร้อนอยู่เดือนหน้ายิ่งร้อนนะครับเมษาพฤษภา ก็ยังเป็นการคาดการไว้อยู่ว่าถ้ามันร้อนเนี่ยก็ยังคงหญ้าไว้อยู่นะครับ เป็นการคาดการณ์นะครับเพื่อนๆไม่ไม่เตียนนะครับผมจะตัดจะตัดไม่เตียนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องหญ้าตอนนี้ นี่นะครับเพื่อนๆดูนะครับกิ่ง กิ่งกิ่งนี้มันยาวเกินนะครับยาวเกินเพื่อน เกินมาก อ่านี่ครับ น่าจะประมาณเมตรห้าสิบได้นะครับเพราะว่า เพราะว่า ต้นทุเรียนกับสปริงเกอร์ผมเนี่ย มันห่างกันเมตรห้าสิบนะครับ อันนี้ก็โก่งขึ้นไปเนี่ยดึงขึ้นมาตรงๆเนี่ยถึงนะครับประมาณเมตรห้าสิบนะครับกิ่งนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมดูแล้วว่ามันอยู่ต่ำ อยู่ต่ำไปแล้วก็ มันเหมือนจะดึงอาหารมาเยอะนะครับมันแย่งแย่งเพื่อนนะครับดึงอาหารมาเยอะแล้วก็อยู่ต่ำก็ควรจะตัดนะครับเพื่อนๆตัดเลยนะครับ ไม่ต้องพูดมากนะครับเพื่อนตัดเลย นี่นะครับ ตัดเลยนะครับเพื่อนอยู่ต่ำด้วยนะครับนี่ประมาณฟุตฟุตกว่าๆตัดออกนะครับ ตัดออกไปนะครับ เนี่ยเนี่ยครับเพื่อนๆเมตรห้าสิบนะถึงนะครับ เนี่ย เนี่ยถึงสปริงเกอร์กับ โคนต้นถึงกันเลยนะครับ ตัดออกแล้วนะครับ แล้วจะมีอีกกิ่งหนึ่งนะครับเพื่อนนี่นะกิ่งนี้ เนี่ยกิ่งนี้มันซ้อนกับกิ่งนี้นะครับแต่แต่มัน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 ฉีกกันอยู่นะครับมันมาคนละทางอยู่เนี่ยนะครับเพื่อนเนี่ย เนี่ยอย่างนี้นะครับมันจะไปคนละทิศคนละทางอยู่ อ่ากิ่งนี้ก็ก็คิดว่า จะเอาไว้นะครับเพื่อนเนี่ย ให้เพื่อนดูนะครับว่าผมผมยังไม่ออกนะครับ เนี่ยดูอย่างนี้นะครับ นี่ นะครับ ก็จะไปทางนั้น กิ่งนี้มันจะจะเฉียงมาทางนี้ ก็ยังไม่นำออกนะครับเพื่อนๆยังไม่นำออกเพราะว่า มันไปคนละทางอยู่นะครับมันบิดกันอยู่ นี่นะครับถึงมันจะ ถึงมันจะห่างกันเนี่ยถึงมันจะมาถีกันมันยังยังบิดกันอยู่เนี่ยมันมันมา ฝั่งนี้ฝั่งนี้ได้อยู่นะครับ ถ้ากิ่งนี้มันมาอย่างนี้ บิดมามันก็จะ ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพื่อนๆแต่กิ่งนี้นะครับกิ่งนี้ผมว่ามีปัญหาแน่นอน ทีแรกผมว่าจะควรจะเอาออกแล้วตั้งแต่ทีแรกนะครับ กิ่งที่ เป็นแมงเจาะนะครับตอนนี้แห้งแล้วนะครับแห้งแล้วเนี่ย ผมทายานี่แห้งเรียบร้อยนะครับ ผมว่ามัน มันอยู่ใกล้กันนะครับใกล้กันมันถี่กันพวกนี้นะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งมันก็จะ มันก็จะอ่าเนี่ยมันก็จะบังบังกิ่งนี้ เดี๋ยวต้องตัดต้องตัดออกนะครับ ตัดเลยนะครับเพื่อน นี่นะ ไม่ว่าหรอกครับเพื่อนๆนะตัดออกซะนะครับ เนี่ยตัดไปเลยนะครับเนี่ย ตัดปัญหาออกไปนะครับ นี่นะครับ จะได้โปร่งๆนะครับเพื่อนๆ เนี่ยผมเห็นมานานผมก็โอ้ ทีนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับเนี่ย กิ่งมันจะห่างแล้วครับเพื่อนนี่นะ กิ่งข้างบนนี่ก็ทับเขานะครับกิ่งตัวนี้ ถ้ามองไปก็ตัวนี้ ไปทางโน้นตัวนี้ประทับเขาใกล้ ตัดออกเลย นะครับเพื่อนๆนี่นะ เพราะว่าลมนะครับเรื่องลมนี่ มีปัญหานะครับลมมาต้านลมมากนะครับเพื่อน <laughs> ตัดเลย อ่านี่นะครับ เนี่ยดูดูนะครับเพื่อนๆดูมุมนี้ มันโปร่งแล้วครับทีนี้เนี่ยมันเริ่มโปร่งเริ่มสูง เห็นไหมครับ เนี่ย ก็เป็นการตัดกิ่งที่ว่าแต่งออกนะครับเพื่อน อ่าแต่กิ่งแต่กิ่งข้างล่างเนี่ยผมยังไม่ตัดนะครับกิ่งที่คู่กันกับกิ่งข้างนี้ ดูเขามันจะ ตั้งนะครับกิ่งโตแล้วก็ตั้งมันจะไม่อ่อนเหมือนกิ่งนั้นนะครับ มันจะตั้งขึ้นไปผมก็เลยไม่ตัดนะครับ เนี่ยดูมุมนี้เนี่ยมันจะเฉียงอ่ามันจะเฉียงมาแล้วครับเพื่อนเนี่ย เนี่ยเขาจะเฉียงมาแล้วเขาเขาก็จะตั้งขึ้นนะครับตั้งสูงสูงสูงอยู่นะครับ นี่นะครับเพื่อน <laughs> วันนี้ก็มาตัด หญ้าแล้วก็ ดูกิ่งตรงนี้นะครับ เนี่ยจะเป็นทรงแบบนี้นะครับเนี่ย นี่นะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้ก็มาทำทุเรียนต้นนี้นะครับ อขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชม คนเกษตรมือใหม่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ